มัจจุราชเรื่องที่แกพูดออกมาทั้งหมดนะ ฉันบอกได้เลยว่า ฉันไม่สนว่ะ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าต่อไป ฉันก็พร้อมที่จะสู้กับมัน เจ้าจิม
จิมเดินทางเข้าเมืองหลวงเพื่อไปพบดร.สมิธเพื่อตรวจสอบร่างกายดัดแปลงของตนเอง แต่ในระหว่างทางมีเหตุเกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึง มีกองโจรขวานทมิฬที่ดักปล้นผู้คนสัญจรไปมาในถนนทางสายเปลี่ยว
อีกประมาณ200 กิโลก็จะถึงชายทะเลที่พวกเราจะไปเที่ยวกันแล้วนะเด็กๆ แม่เตรียมครีมกันแดดมาหรือเปล่า
เตรียมมาค่ะพ่อ เด็กๆ กินอาหารก่อนเร็ว เย้ จะได้เล่นน้ำทะเลสักที
เอาละมีเหยื่อนักท่องเที่ยวมาแล้ว พวกเราเตรียมตัวปล้น เตรียมตะปูเรือใบไว้ได้เลย อะไรกันเนี่ยรถยางรั่วเสียหลักไปแล้ว ทุกคนระวังนะโอ้ยเป็นอะไรกันเนี่ยทุกคนออกมาจากรถให้หมด นี่คือการปล้น ยกมือขึ้นเหนือหัว สมบัติอะไรส่งมาให้หมด ยอมแล้วยอมแล้ว ปล่อยพวกเราไปเถอะ อยากได้อะไรเอาไปหมดเลย ปล่อยพวกเราไป
พวกแกไม่มีสิทธิ์ต่อรอง หยุดอยู่เฉยๆ
พ่อจ๋าหนูกลัวพ่อ
มีเหยื่อมาอีกแล้วคนหนึ่งมันขับมอเตอร์ไซค์มา วันนี้โชคดีจริงๆ <laughs> เฮ้ยจอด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 ไม่จอดแกตาย ยึดมอเตอร์ไซค์มันไว้ ให้มันไปนั่งรวมกันกับพวกครอบครัวรถกระบะเป็นเฉลยของเรา <laughs>
ช่วยครอบครัวเราด้วยนะพ่อหนุ่ม
มีครอบครัวคุณน้าโดนจับแค่นี้หรือครับ มี4 คนนะครับ
เฮ้ยไม่อนุญาตให้พวกแกคุยกันเว้ย
มันคงลืมไปแล้วว่าพวกมันเป็นเฉลยของเรา
สมน้ำหน้าไอ้เฉลยอ้าวอย่าลุกขึ้นมานะเว้ยโดนยิงนะเว้ย เชื่อแกตายเถอะอย่าอะไรกันเนี่ยทำไมแกไม่เป็นอะไรเฮ้ยอย่านะเว้ย
หัวหน้าผมมาช่วยแล้วไป
ขอกำลังเสริมด่วนที่นี่สถานการณ์เลวร้าย อย่าเข้ามานะแกไอตัวประหลาดแกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย
แกตายซะเถอะไอ้โจรชั่ว
อย่า
ขวัญมันมาจากไหนกันเนี่ย กองกำลังเสริมมาแล้ว แกไม่รอดแน่ไอ้หนุ่ม เราคือกองหนุนแก๊งโจรขวานบิน แกต้องตาย เชะไอ้พวกโจรร้ายใช้วิธีหมาหมู่เลยเหรอเลี้ยงหน้ากันเข้ามาเลย งั้นแกก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบซะเถอะไอ้หนุ่ม ค่ายกลขวานบินมฤตยูโจมตี
แย่แล้ว คนที่เข้ามาช่วยเราโดนแยกร่างแล้ว เราจะทำยังไงกันดีนะเนี่ย
เชื่อนึกว่าจะแย่สักแค่ไหน ขากลับอย่าลืมเอาร่างกายมันไปศึกษานะพวกเรา
หัวหน้าครับ ดูสิครับ มันยังไม่ตายนะครับหัวหน้า
อะไรกันเนี่ย มันเป็นตัวอะไรกันเนี่ย มันฆ่าไม่ตายสักที แต่อย่างไรพวกเราอย่าไปกลัวมัน มันเป็นแค่ภาพลวงตา พวกเรามีเยอะกว่ามัน มันมีแค่6 คน ฆ่ามันเลยพวกเรา
โปรดติดตาม The Sun ทีมกู้ดวงดาวได้ใหม่ในตอนหน้า และขอคนละ1ซับ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ